สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดประวัติแจ็กแปปโฮยูทูบเบอร์สายเกรียนผู้ไม่หวั่นแม้เจอดราม่ากลายเป็นที่พูดถึงอย่างหนักสำหรับแจ็กแปปโฮยูทูบเบอร์สายตลกที่กำลังเจอดราม่าหลังจากที่มีคนปล่อยคลิปขณะที่แจ็กแปปโฮขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะอาหาร ในร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ต่อมาแจ็กแปปโฮได้ไลฟ์ชี้แจงแล้วว่าวันนั้นมีการเหมาร้านแล้วทำให้ไม่มีลูกค้าอื่นและภายในงานไม่มีแค่ตนคนเดียวที่ปีนโต๊ะยังมีแขกคนอื่นๆขึ้นไปบนโต๊ะเหมือนกัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจมีบางส่วนสงสัยว่ายูทูบเบอร์สายเกรียนคนนี้เป็นใครงานนี้ทีมข่าวก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแจ็กแปปโฮให้มากขึ้นกว่าเดิมกัน แจ็กแปปโฮหรือจาตุรงค์พาโพอายุ 29 ปียูทูบเบอร์สายตลก ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 3,750,000 คนบน YouTube มีจุดเด่นอยู่ที่การพูดจากวนโอยและชอบแกล้งผู้คน และเป็นเจ้าของเพลงดังอย่างอยากโดนช้อนแกงที่มียอดวิวกว่า 87 ล้านวิว แจ็กแปปโฮเผยในรายการ The Change ว่าวัยเด็กตนค่อนข้างดื้อสร้างวีรกรรมมากมาย ที่ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง เพราะอยากเป็นที่รู้จักสมัยก่อนเคยทักดาราดังไปแล้วเขาไม่ตอบ และอยากลองความรู้สึกแบบนั้นบ้าง จึงเริ่มทำ Facebook และ YouTube ตั้งแต่ปี 2556 ช่วงแรกๆยังไม่มีใครดู แต่ก็ยังคงเดินหน้าทำต่อไป จนกระทั่งกลายเป็นที่รู้จักของผู้คน ในปี 2561 แจ็กแปปโฮเคยตกเป็นข่าวดัง จากกรณีทำคลิปแกล้งคนด้วยการจุดประทัดลูกบอลปลอม หรือระเบิดปิงปองในพื้นที่สาธารณะเพื่อแกล้งให้ผู้อื่นตกใจกลัวและวิ่งหนี จนถูกชาวเน็ตวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม นอกจากจะสร้างความตื่นกลัวแล้วอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และในปี 2564 แจ็กแปปโฮก็เจอดราม่าหนักอีกครั้ง หลังได้ทำคลิปเอาแตรวงไปเป่าตอนจับใบดำใบแดงพร้อมทำหน้าเยาะเย้ยจนถูกชาวเน็ตตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ อย่างไรก็ตามแจ็กแปปโฮไม่ได้มีเพียงด้านที่ชอบแกล้งเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีคอนเทนต์อื่นๆ ที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชม อย่างเช่นเหมาทุเรียนในราคา 100,000 และเอาไปขายต่อให้กับชาวบ้านในราคาลูกละ 1 บาท หรือการนำสิ่งของไปแจกให้คนไร้บ้านเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ